เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบนาทีในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาเนื่องในวันพืชมงคล สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีกระทรวงการคลังปิดเว็บเราไม่ทิ้งกันพบผ่านเกณฑ์สิบสี่ล้านคนขณะที่ยอดยื่นขอทบทวนสิทธิ์ หกจุดห้า ล้านคน สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีไทยป่วยโควิดใหม่หกรายยอดสะสม สามพันสิบห้า รายหายดีแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก รายเสียชีวิตคงที่ห้าสิบหกศพ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสลดรถเมล์ทับรถจักรยานยนต์ใต้อุโมงค์บางเขนดับหนึ่งรายเจ้าหน้าที่ได้กั้นพื้นที่พร้อมกับปิดเส้นทางการจราจรประสานแพทย์เข้าตรวจสอบ ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีจังหวัดลำปางนายอำเภอสบปราบเร่งช่วยเหลือชาวบ้านริมห้วยรวมห้าหมู่บ้านประสบเหตุน้ำป่าไหลบ่าถล่ม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup